คอนโดย่านอ่อนนุชที่อยู่สบายเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนใช้เวลาไป
เพราะ
MRT ศรีนุชแค่ 4 นาทีและใช้เวลาไป
แค่ และ
BTS บางจากแค่ 8 นาทีเท่านั้น
แค่
ซึ่งที่นี่ก็คือลุมพินีวิวอ่อนนุช46 และส่วนกลางก็มีฟิตเนสมาให้ด้วยยังมีอีกหลายอย่างเลย Fyne Estate จะพาไปดูอยู่ที่นี่นอกจากเดินทางง่ายแล้วใกล้ทั้งห้างซีคอนศรีนครินทร์ตลาดนัดรถไฟ
อ่อน และ และ เดี๋ยว และ ยัง อย่าง และ ใกล้
กว่านั้นคือตลาดเอี่ยมสมบัติการันตีเลยว่าอยู่แล้วสบายแน่นอนสามารถขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานกลับมาออกกำลังกายที่ฟิตเนสส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เดินเล่นตลาดนัดและห้างชีวิตดีสุดๆ
กัน เช้า เย็น ส่วน ชีวิต
โดยห้องที่ Fyne Estate พามาดูวันนี้รูปแบบ
เป็น
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำโซนครัวและ
หนึ่ง
1 โซนนั่งเล่นในขนาด
มัน
26 ตารางเมตรแต่งมาให้อย่างดีครบพร้อมอยู่มาทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์
ตก เฟอร์ ให้ อย่าง
Carrier ตัวใหม่สนนราคาห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
ซึ่ง
6 แบงค์เทาเท่านั้นเชื่อก็ต้องเชื่อที่สำคัญ
ไม่ และ
Fyne Estate เขาใช้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำมีมาตรฐาน K Concept เขาใส่ใจแม้กระทั่ง
อย่าง และ
detail เล็กๆ น้อยๆโซนระเบียงตะข่ายกันนกมาให้แล้วโซนนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าใช้เป็นโซนซักล้างได้ดูห้องน้ำกันบ้างน้ำมีสุขภัณฑ์มาให้ครบทั้งซิงค์ล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ฟรีหนึ่งเครื่องกลางที่นี่เหมาะกับทุกวัยให้ทั้งฟิตเนสสนามเด็กเล่นมีพื้นที่สีเขียว
อย่าง ที่ติด ซึ่ง และใช้ ไป ห้อง ทั้ง และ ส่วน มี และ ที่
และห้องอ่านหนังสือไม่พอยังมีห้องสำหรับเด็กเล็กมาให้ด้วยสนใจห้องนี้ต้องรีบทัก
ยัง เขา ใคร
Fyne Estate เลย